สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir 4 OverTopup นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยได้ทำการลดราคาแพ็กเกจทองลงมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม จากแพ็คละ 200 เหลือ 123 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่กลัวติดปัญหาในเรื่องของการเติมเงินเกม mir 4 เนี่ยก็สามารถทักไปหา OverTopup ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ Happy New Year นะครับทุกๆคน ตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่ต้องบอกว่าทางผู้พัฒนาเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะตั้งใจหยุดปีใหม่แหละ เขาใส่อัปเดตมาตั้งแต่ช่วงกลางธันวานะครับ แล้วก็ลากยาวไปจนถึง 10 มกราปีหน้ากันเลยทีเดียว แต่ทีนี้เขาแบ่งมาเป็น part เป็น part อย่าง part แรกก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมเหรียญวัวที่เป็นสีเงินนะครับ แล้ว part หลัง part ที่2เนี่ยที่เรากำลังอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในการแลก เหรียญวัวสีทอง รวมไปถึงกิจกรรม drop ของไอ้เจ้ายีอุนด้วย ยีอุนก็คือไอ้ ตัวละครที่มันอ้วนๆตัวน้อยๆนะครับ ถ้าใครเล่นภารกิจเนื้อเรื่องก็จะรู้จักเป็นอย่างดีเลย ทีนี้ไอ้เหรียญ เงินไอ้เหรียญทองนะครับ เหรียญวัวสีทอง แล้วก็กิจกรรม drop ในส่วนของตัวนี้นะ นี่นะครับ จดหมายแห่งความปรารถนา เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะแลกเนี่ย แลกอะไรมันถึงจะคุ้มที่สุด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเสือดำกันก่อน นี่นะครับ เหรียญทองเนี่ย พอเปิดเข้ามาเราจะเห็นว่าเฮ้ย รอบนี้ของให้แลกเนี่ยเยอะทีเดียว แล้วก็ดูเหมือนจะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแป้งวาวับก็ดีเช่นกัน ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าของที่ดีที่สุดเลยนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของตัวนี้ มันมีเหรียญจำกัดนะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเลือก มันได้ฟรีอยู่ที่7 เหรียญ แสดงว่าเราต้องเลือกนะครับ นอกจากว่าเราจะใช้ทองซื้อนะ ถ้ามันขาดเหลืออีกนิดนึง ใช้ทองก็น่าจะคุ้มนะครับ ดูนี่นะ ผมว่าตัวนี้คุ้มที่สุดแล้วนะครับ ในส่วนของตั๋ว มันได้อย่างละ3ตั๋วเลย เห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะแลกรองลงมาก็คือกาชา ทำไมถึงไม่แลกกาชา เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปเปิดสุ่มแล้วมันเกลือทั้งหมดนะครับ มันก็เหมือนคุณไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงดวงชอบลุ้นเนี่ย ก็แลกได้นะครับ แลกอันนี้เป็นอันแรกก็ได้ แต่ของผมชอบอะไรที่มันสามารถเอาไปใช้งานได้จริงๆนะครับ เปิดแล้วสามารถใช้งานได้ทันที ก็น่าจะเป็นในส่วนตัวนี้ น่าจะคุ้มที่สุดแล้ว ตั๋วบอส ตั๋วเลสนะครับ แล้วก็ยอดเขาลับแล แล้วก็รวมไปถึงจัตุรัสเวทมนต์ได้หมดเลยอย่างละ3ใบ ทีนี้ นอกนั้นมันก็จะเป็นในส่วนของแต้มเร่งความเร็วอันนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อาจจะจำเป็นในช่วงที่เราจะต้อง อัพหอพิชิตนะเผื่อใครต้องการความรวดเร็ว แล้วก็ใบนี้มันจะเป็นฟื้นฟูค่า EXP โดยไม่เสียค่าฟื้นฟูน่าจะเป็นกรณีที่เราโดนฆ่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าในพื้นที่ไหนก็ตามแล้วเราเสีย EXP อันนี้ไม่ต้องใช้ทองแดงในการฟื้นฟู นะมันก็คือกดฟื้นฟูได้ฟรีๆเลย เหมาะสำหรับกดไว้ช่วงทำสงครามเนี่ยน่าจะดีทีเดียวนะครับ เพราะว่าโควต้าในการตายเราตายได้แค่วันละ3ครั้งแค่นั้นหลังจากนั้นมันก็จะแบบ คืนไม่ 100% แล้ว ทีนี้ผมจะกดแลกตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าผมกดแลกตัวนี้มันก็จะเหลืออยู่4เหรียญ4เหรียญเฮ้ย4เหรียญก็เอามาแลกตัวนี้ได้อีกนี่วิพอดีเลยครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ3อย่างเนี้ย1 2 3นะครับเดี๋ยวเราจะแลกตัวนี้กัน นี่นะผมแลกมาแล้วแล้วก็ลองเปิดดูว่าใช่อย่างที่มันเขียนบอกไหม นี่ครับท่านผู้ชม ยังแจมมาก อย่าลืมแลกกันนะครับ ตอนนี้ผมมีเยอะมากแต่ไม่มีเวลาไปลงนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมหาเวลาไปลงช่วงหยุดยาวนี่แหละปีใหม่เนี่ยผ่านได้หมดเลย แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันในส่วนของการสุ่มกาชากันด้วยนะ บอกเลยว่ากิจกรรมนี้ผมได้ใบพวกนี้มาเยอะมากๆนะครับแลกเมื่อคืนนี้เราเปิดกล่องสุ่ม เอาจดหมายตัวนี้ไปแลกนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเวลาเราแลกนะเราก็ไปที่ NPC กิจกรรมนะครับแล้วก็ไปที่ยีอุนยีอุนเนี่ยจะรอรับแลกจดหมายของเราอยู่นะ นี่นะครับมาที่ยีอุนละเรามาดูกัน ของที่ทุกคนจะต้องแลกเป็นลำดับแรกคือชิ้นนี้นะครับหม้อแห่งความปรารถนา มันจะทำให้คุณเนี่ยได้ตั๋วสุ่มกาชาเนี่ยเยอะมาก นะครับ คือผมได้เมื่อวานนี้ได้ตั๋วสุ่มถ้าจำไม่ผิดนะ ได้ตั๋วสุ่มอันเนี้ย16ใบจากหม้ออันเมื่อกี้นะครับแล้วก็ได้ตั๋วสุ่มนี้อีกประมาณ10กว่าใบ รวมไปถึงตัวนี้ด้วยนะตัวนี้ได้น้อยสุดนะครับสุ่มได้น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเก็บให้ครบ 1,000 แล้วก็แลกตัวนี้เลยนะครับแนะนำเลย ตัวต่อมาที่ควรจะแลกนะครับ ถ้าใครที่เลเวล70 ขึ้นไปผมแนะนำให้แลกตัวนี้ ตัวนี้มีความสำคัญมากๆมันสำคัญยังไงคือมันเอาไว้อัพเนี่ยครับฝึกฝนลำพัง เนี่ยครับ ค่อนข้างจะหายากพอสมควรเลยนะ ถ้ามีมาให้แลกก็แลกเลยนะครับ อย่างไอ้ตัวเนี้ยถามว่าดีไหม มันสุ่มนะครับ สุ่มได้อย่างใดอย่างหนึ่ง เก็บไว้แลกทีหลังก็ได้นะเพราะยังไงกิจกรรมมันก็ลากยาวไปจนถึงวันที่10 มกราคมนะครับ ก็แลกตัวนี้ก่อนดีกว่า นะ เดี๋ยวผมแลกนะครับ แล้วผมจะอัพให้ดูนะ นี่นะครับคุณสามารถฝึกเดินลมปราณได้ แล้วเวลามันบวกนะมันเพิ่มเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมแต่เวลามันลมปราณแตกซ่านก็ลดลงไปเช่นกัน มันบวกทีละ 5% เลยนะเห็นไหม เพิ่มความเสียหายโจมตีบอส แล้วโอกาสสำเร็จแค่ 35% นะน้อยมาก ดูนะ เห็นไหมครับว่า มันไม่ติดฮะมันติดยากมากเลยนะไอ้เนี่ยฟังก์ชันตัวนี้ มันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเก็บได้อีกเราก็เอามาแลกอีก อันที่3นะครับที่ควรจะแลกก็คือตัวนี้ นะแลกอันไหนก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณยังเลเวลไม่ถึง70อันนี้ถือว่า ค่อยไปหาเอาทีหลังก็ได้นะครับเอาอันที่มันจะได้ใช้งานก่อนแล้วมันจะทำให้คุณเก่งขึ้นก่อน อันอื่นอันไหนที่มันยังไม่ได้ใช้งานณเดี๋ยวนั้นอย่าเพิ่งแลกเลยครับ เก็บไว้ก่อนเอาอันที่คุณจะได้ใช้งานดีกว่า แล้วก็หินเหลืองๆเนี่ยก็จำเป็นนะครับเอาไว้ตีอุปกรณ์ฟ้าแบบตีข้ามขั้นน่ะ บวก4นะครับไปข้ามไปบวก6บวก7อะไรก็แล้วแต่นะครับเก็บไว้ เพราะว่าหินตัวเนี้ยมันจะได้จากการลงบอสของแคลนนะครับตีบอสแคลนนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวทีนี้เราไปสุ่มในส่วนของกาชากันนะครับ ดูนะกิจกรรมเยอะมากนะครับทุกคน แล้วก็ ในส่วนของพวกนี้อย่าลืมซื้อนะครับพวกนี้จำเป็นมาก มีใครลืมซื้อบ้างไหมครับแล้วก็โฆษณาเนี่ยต้องดูทุกวันดูนะครับของในร้านค้าไอเทมมอลเนี่ยเข้ามาเพียบเลยกดนะครับกด มีอีกไหม รู้สึกแพ็กเกจที่2มีมาอีกนะครับอันเนี้ยใครยังไม่กดกดนะครับเข้าไปกด ช่วงนี้กดได้นะครับเห็นไหมว่ามันได้ตั๋วเยอะมากๆเลยนะช่วงนี้ แล้วระดับ เนี่ยแพ็กเกจระดับต่อไปก็กดได้อีกนะครับ มันเยอะจริงๆนะ ช่วงนี้เกมแจกเยอะมากนะครับ แล้วก็อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราสุ่มกันในส่วนของตัวนี้ก่อนแล้วกันร้านค้าทองแดงนะครับ วันก่อนนะผมลืมอวดทุกคนผมได้สัตว์แดงแล้วผมได้จากการสุ่ม นี่ผมจะอวดให้ดูผมได้ตัวนี้แหละ นี่นะครับ นี่แต่มันไม่ตรงสาย <laughs> ได้ตัวนี้อ่ะได้จากการสุ่มทองแดงนะ120,000 ทองแดงนะได้ตัวนี้ออกมา ตอนอยู่เซิร์ฟเอเชีย12นะครับไม่เคยได้เลยพอมาเซิร์ฟเนี้ยอยู่ได้ประมาณ1อาทิตย์นะครับสุ่มได้สัตว์แดง เจ้าเชื่อเรื่องย้ายเซิร์ฟบ่ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่านะ เมื่อกี้อยู่ตรงไหนแล้วเฮ้ย ตรงนี้นะครับโอเคสุ่มคัมภีร์ skill ต่อนะ นี่ คัมภีร์ skill เนี่ยพักหลังนะครับผมรอสอยจากตลาดด้วยซ้ำนะ มันค่อนข้างจะหายากนะ ผมกะว่าจะทำให้เป็นเลเวล7ให้หมดนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปลงสมุดพอเอาลงสมุดแล้วค่อยหาขั้นแดงมาใช้ พอ skill up ขึ้นไปเป็นเลเวล8แล้วคุณจะเทพมากนะครับบอกเลย อ่ะทีนี้มาดูกันในส่วนของตั๋วสุ่มกาชานะครับที่ผมเก็บสะสมมา ทุกคน เราจะสุ่มกันที่ อย่างละ30ใบเหมือนเดิมนะครับเริ่มกันที่วัตถุดิบมังกรกันก่อน ไปรอบแรกนะครับมา ดูซิว่าดวงวันนี้จะไปอยู่ตรงไหน เขียวหมดเลยครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรเรายังมีช็อตต่อไป ไปต่อกันที่รอบที่2กันเลยครับ มา ดันดัน มาไหม ไม่มาครับ สงสัยดวงวันนี้น่าจะไปอยู่ตรงสัตว์วิญญาณโอเคเทไปอยู่ตรงนั้นให้หมดเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้ ดวงครั้งก่อนๆเนี่ยมันมาอยู่แถวนี้หมดนะครับมันไม่ได้ไปถึงพวกนั้น รอบที่3มา ตึม จึบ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 ไม่มาครับท่านผู้ชมรอบนี้ไม่มีปรากฏ อะไรแปลกๆออกมาเลยโอ้โหเป็นไปได้ยังไง แน่ ต่อมานะครับเรามาดูกันในส่วนของวิญญาณนะครับสัตว์วิญญาณ3รอบนะครับรอบแรกไป มาไหมมาไหม มาไหม ตึม นี่ดวงมาอยู่ตรงนี้แล้วท่านผู้ชมไอ้ยะ ต้องมาแล้วล่ะตัวที่3นะครับตัวที่2เนี่ยมันไม่ตรงสายอ่ะ คิดว่าได้ตัวอะไรครับ คงไม่ใช่พระดา ชีวิตพระดานะ <laughs> ดูนะว่าจะได้ตัวอะไรตืดตืด ตืดตืด อ๋อไม่กล้าเปิดเลยครับ
짜릿한 맛 좀 볼 테야.
<laughs> โอ้ย ปลาไหล <laughs> ได้ตัวปลาไหลนะครับท่านผู้ชม ไปต่อที่รอบที่2เลยนะ ไป เดินตึม มาไหม ไม่มาท่านผู้ชมเขียวหมดเลย แม่หลอกให้ดีใจแค่รอบเดียวเองนะ มาต่อกันที่รอบที่3กันเลยนะครับ ไป ตันตันตันตึม มาไหม มาคิดว่าได้อะไรได้อะไร ต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมา ไม่มานี่จะโกรธเลยนะ ห้ามเป็นตัวนั้นเด็ดขาดนะ <laughs> ชานังเกชิเนเดอะไรของมันนะ <laughs> ไอตัวที่เราได้ตอนเริ่มต้นเกมนะท่านผู้ชม ไม่เอานะ ดูนะได้ตัวอะไร อืด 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 อืดเฮ้ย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 มีสองประกายครับสองประกาย ยังไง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  โอ้ย หัวกะโหลก โอเค ต่อไปนะครับเราจะไปสุ่มกันในส่วนของคัมภีร์ skill 3รอบนะครับมาดูกันว่าจะได้คัมภีร์อะไรบ้าง แต่ว่าตั้งแต่สุ่มคัมภีร์ skill มายังไม่เคยได้สีแดงเลยนะ มีใครเคยได้คัมภีร์ skill สีแดงบ้างแล้วหรือยังครับจากการสุ่มเนี่ย ไปรอบแรกนะครับ มาไหม อ้าวดวงมาตกตรงนี้เหมือนกันครับท่านผู้ชม คิดว่าได้อะไรคงไม่ได้เตะนิพพานอีกนะครับตอนนี้เตะนิพพานผมน่าจะไปเลเวล7แล้วมั้งได้บ่อยเกิน นี่นี่ นี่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  โจมตีอันศักดิ์สิทธิ์ skill อะไรวะ ช่างมันเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับมาตอนที่รอบที่2กันเลย มา แตนแตนแตนตึม มาอีกแล้วท่านผู้ชม มาอีกแล้วคิดว่าได้เล่มอะไรครับ แม่ มาให้ลุ้นเรื่อยๆเลยนะ มาดูกันนะครับว่าจะได้คัมภีร์ skill อะไร ดืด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  ดืดอ่ะอือ กำแพงวายุ อ๋อ skill กำแพงสายลมนั่นเองนะครับ เอ๊ะผมเวลอะไรแล้ววะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับมาตอนที่รอบสุดท้ายนะ ของวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปผสมกัน มาไหม เขียวหมดครับไม่เป็นไร เรามาดูกัน ว่า เดี๋ยวเรามาผสมกันครับทีนี้ ต้องเดินไปที่คลังก่อนนะครับผมต้องไปเอาสัตว์วิญญาณสีฟ้าเนี่ยออกมาก่อนเพราะว่า ผมจะ ผสมด้วยสีฟ้า นะ เก็บไว้หลายอันเหมือนกันนะครับกะว่ารอให้ได้เยอะๆแล้วค่อยผสมทีเดียว เพราะว่าบางทีมันผสมทีละอันแล้วมันไม่ติด ผสมเยอะๆมีโอกาสที่จะติดเยอะกว่านะครับไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะ เดี๋ยวเรามาผสมกันในส่วนของ ศิลาวิญญาณกันก่อนนะครับ เอาเป็นชั้นดีก่อนแล้วกัน จึ๊บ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  ไอ้ยะ ไม่โผล่เลยครับท่านผู้ชม เนี่ยโหโกงอ่ะ ดูดิ อันนี้ได้กี่ตัวเนี่ยได้3แถวครับคิดว่ามาไหม ต้องมาแหละ เฮ้ย เอาไงดีหรือเราจะใช้สูตรนี้ <laughs> ม้าบวกม้าบวกม้าบวกอันนี้คิดว่าได้แดงไหม <laughs> มันเกี่ยวไหม ถ้าเราแบบ จัดใส่แบบประมาณว่าเอาตัวเหมือนกันรวมกันอะไรแบบเนี้ย นะครับ ดูนะออกมาไหมนะครับ 1 2 3ไม่มาไม่มาเลย ไม่เป็นไรเรามาสุ่ม ผสมคัมภีร์ skill กันต่อนะครับ นี่3เล่มเลยครับโอ้โห ดวงมาอยู่ตรงนี้หมดเลยอ่ะ ไอ้ยะ นี่3เล่มนะครับ ก็ยังดีวะได้3เล่มนะครับ น่าจะอัพได้1 skill เฮ้ย2 skill เลยเนี่ยมี3เล่มนะครับ ดูดิอัพ skill อะไรได้บ้าง เฮ้ยวิชาดูดซับครับท่านผู้ชมวิชานี้ดีมากๆเลยนะของพลหอกนะสมมุติว่าเวลาเลือดเราเหลือน้อยๆนะครับแล้วเรากด skill นี้ใส่พวก มอนหรือศัตรูนะครับมันจะดูด HP เนี่ยมาให้เรา นะครับคิดดูว่ามันดูดมาเยอะมากเลยนะ 250% นะครับ ของความเสียหายที่ทำได้ นะมันดูดมา skill นี้จะทำให้พลหอกแบบยืนได้นานขึ้นนะครับเหมือนแบบได้ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งอ่ะเอาง่ายๆนะครับ ยิ่งเราทำ damage ได้แรงๆแบบนี้ยิ่งดีเลย skill เนี้ย แล้วก็ผมได้อะไรมา กำแพงสายลมใช่ไหม3เล่มเมื่อกี้นะครับไม่รู้ว่าคืออะไร กำแพงสายลมอ๋ออันเนี้ยผม ต้องใช้เล่มแดงแล้วท่านผมจะเอาไปยัดคัมภีร์นะครับ กำแพงสายลม คิดว่าเอายัดใส่อันไหนดีอันนี้แล้วกัน จืบอันนี้ก็เฮ้ยมังกรทะยานไม่ได้ยัง มังกรทะยานยังไม่ครบนะครับ กำแพงสายลม อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะมันยังต้องใช้เยอะอยู่ในการอัพ เอาลงสมุด ถามว่าเอาไปผสมดีกว่าไหม มันก็ดีแหละครับท่านผู้ชมแต่เผื่อมันไม่ได้ไง เอาอันที่มันได้ชัวร์ๆก่อนแล้วกัน นะ เล่มแดงค่อยว่ากันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะครับเที่ยวขับรถอะไรก็ระมัดระวังกันสักนิดนึงนะครับช่วงนี้คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะกำลังเดินทางกลับบ้านอยู่หรือหลายๆคนก็น่าจะเตรียมเครื่องเสียงเตรียมร้องคาราโอเกะอยู่กับครอบครัวที่บ้านแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย